อยากจะสวยคงกระพันแบบบุ๋มเนี่ยต้องทำอย่างไร ถามอะไรมา <laughs> ต่อให้เคยตอบไปแล้วก็จะตอบให้หมดเลยค่ะ ไม่มีความลับในโลกอยู่แล้วค่ะสำหรับบุ๋มอะไรดี บุ๋มก็ว่าดีจริงไหมล่ะคะ และสิ่งที่ทำให้บุ๋มดูสวยสาวมีออร่าผิวพรรณเปล่งปลั่งอยู่ยงคงกระพันมาถึงขนาดนี้น่ะเหรอคะ ไม่ยากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นมผึ้งของ Auswelllife อันนี้ผมทานมาตั้งแต่ตอนผมอยู่ออสเตรเลียนู่นเลยนะคะอืมทานมานานมากแล้วค่ะ ปลอดภัยหายห่วง และก็ยังสวยคงกระพันแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราทำงานหนักนะคะ ติดต่อกันนานๆ ไม่ว่าจะทั้งงานนอกบ้านในบ้านนะคะทำให้เราเกิดภาวะของความอิดโรยนะคะ ร่างกายก็เริ่มทรุดโทรมแถมเวลากลับบ้านเราก็อยากจะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอแต่ขอโทษเถอะค่ะ พอถึงเวลานอนจริงๆมันนอนไม่หลับค่ะ คิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อยเลยนะคะ ทีนี้ภาวะความเครียดก็สะสม สะสมมากๆเข้าก็กลายเป็นไมเกรน โอ้โห นอนหลับลำบากกว่าเดิมอีกนะคะ พอต้องเครียดพอการสะสมนอนหลับอีกไมเกรนอีก นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายก็อิดโรย ผิวพรรณก็เริ่มเสื่อมโทรมอ่อนล้า ทำงานไม่รู้เรื่อง พูดคุยกับใครก็ ความจำก็เริ่มไม่ดี มันมีผลต่อเนื่องจริงๆค่ะพอบุ๋มได้มารู้จักนมผึ้ง Auswelllife เนี่ยนะคะ และบุ๋มก็ทานหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ ช่วยบุ๋มนอนหลับได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ นอนหลับได้ลึกขึ้น หลับนานขึ้นนะคะ พอเราพักผ่อนได้เต็มที่ตื่นมาแล้วก็เฟรชสดใสอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ไม่มีความเครียดสะสม ไมกงไมเกรนที่เคยเป็นเนี่ยนะหายไปเลยค่ะ โอ้ ไม่เป็นอีกเลยค่ะ บุ๋มมั่นใจแล้วก็อยากจะแนะนำนมผึ้งตัวนี้สำหรับทุกคนเลยละค่ะ เพราะว่าบุ๋มลองเทียบดูแล้วนะคะ บุ๋มว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เฉลี่ยวันหนึ่งคือประมาณ เจ็ด บาทต่อวันเท่านั้นค่ะ แล้วก็บุ๋มเองก็เทียบแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ Auswelllife เนี่ยนะคะ กับตัวอื่นๆในไทยแล้วก็ออสเตรเลีย ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ให้สารอาหารเด่นสุดๆด้วยค่ะ เขามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ขนาดสูงที่สุด สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม ยืนหนึ่งในออสและในไทย ไม่มีใครเทียบเท่าจนได้รับ Pharmaceutical Grade คือเกรดการผลิตเทียบเท่ายา เพราะมีขนาดสูงที่สุดในออสเตรเลีย โดยจะมีหน่วยงาน ที จี เอ ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นคนออกเลข อย. ออสเตรเลียเข้ามาควบคุมดูแลการผลิต ซึ่งถ้านมผึ้งเกรดต่ำจะไม่มีเลข อย. ออสหรือ Australian List ที่เราสามารถเช็คทางอินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลา ก่อนซื้อนมผึ้งถามหา สอง ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ จุดเด่นข้อที่ สอง สารสำคัญนั่นก็คือ หนึ่ง ค่า Royal Jelly Lyophilized ต้องมากถึง สี่ร้อย มิลลิกรัม สอง ค่า สิบ เอช ดี เอ ต้อง ยี่สิบสี่ มิลลิกรัม สาม ปริมาณนมผึ้งสด Fresh Royal Jelly ยิ่งสูงแสดงว่ายิ่งมีโปรตีน วิตามินเกลือแร่เยอะตามไปด้วย นมผึ้ง Auswelllife เป็นนมผึ้งที่มีครบทั้ง สาม ส่วน เยอะที่สุดแล้วในท้องตลาด ถ้าไม่มี สาม ตัวนี้ หรือมีปริมาณที่ไม่เพียงพอ กินยังไงก็ไม่ได้ผล ซึ่งของ Auswelllife นะคะ เขาขอ Max Dose อย่างที่รัฐบาลออสเตรเลียอนุมัติให้เลยค่ะ คือเขาให้เท่าไหร่ Auswelllife ใส่สูงสุดเท่านั้นเลยค่ะ จุดเด่นที่สาม softgel ของ Auswelllife มีฮาลาลเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยค่ะ ที่กล้าใช้ที่กล้าทานนะคะ เพราะว่าเขาแพงมากๆเลย แล้วก็ปลอดภัยมากๆด้วยค่ะนี่นะคะ สังเกตที่เม็ดสีของเขาสิคะ จะไม่เหมือนใครเลยค่ะ สีเหลืองแบบนี้นะคะ นอกจากจะปลอดภัยแล้ว ก็ยังทำให้แตกต่างโดดเด่นไม่เหมือนใคร จะได้ไม่ซื้อผิดค่ะ จุดเด่นข้อที่สี่ ผลิตจากโรงงานเฟิร์นโกฟค่ะ ซึ่งเป็นโรงงานยาขนาดใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะคะ ดังนั้นเรื่องของมาตรฐานไม่ต้องพูดถึงค่ะ ว่าจะมากขนาดไหนนะคะ ไม่ว่าจะทาง จี เอ็ม พี นะคะ Laboratory Test Ad นะคะ Australian Made เขามีเครื่องหมายให้ครบเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่าทำไมบุ๋มถึงต้องเลือกทานนมผึ้งของ Auswelllife นะคะ ทั้งมาตรฐานทั้งคุณภาพนะคะ โอ้โห มาการันตีขนาดนี้ไม่ทานไม่ได้แล้วละค่ะ